พี่น้องครับ หลังจากนะครับเฮามีน้ำมีทานะครับพอได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาแล้วนะครับเฮาก็ยังนำกุ้งกามกามนะครับมาเลี้ยงในบ่อพลาสติกแห่งนี้นะครับด้านล่างจะเป็น ปูนซีเมนต์นะครับเด้อเทคอนกรีต แล้วก็ด้านข้างนะครับจะเท คอนกรีตทับผายางอีกทีนึงนะครับพี่น้องครับ กันพังนะครับพี่น้องครับ สิ่งที่เห็นนี่คือกุ้งอายุสองเดือนครับปล่อยในบ่อนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวนะครับกระจายกันไปหลายบ่อนะครับเด้อตัวนี้คือผลงานนะครับสำหรับบ่อนี่เฮา นะครับอยากหูใส่เขาว่ามันใหญ่ซ้ำใดเด้อครับเด้อนี่กุ้งสดๆเป็นๆเด้อครับเด้อจาก สวนจากบ่อเฮาเองครับพี่น้องโอ้ยตอนสอดแห้งเด้อครับเด้อปีใหม่สงกรานต์นะครับพี่น้องเขาพรรษงพรรษานี่โอ้ยนี่แหละครับของแสบอยู่กับคนหมักเด้อครับเด้อไผหมักย่างกุ้งในคอมเมนต์มึงแหละครับพี่น้องครับ อารมณ์แบบเดียวกันบ่นะครับอายุสองเดือนครับพี่น้องถือว่าโตเร็วแฮงเด้อครับเด้อ นี่แหละครับบ่อที่เฮาเลี้ยงนะครับ หลังจากนะครับหูจักขนาดใส่แล้วนะครับก็รอเลยครับบานนี้เพราะว่าพวกนี้จะเอาไปเฮ็ดเป็นกุ้งตะกร้าต่อไปนะครับส่วนหนึ่งก็จะกินนะครับเพราะว่ามันหลาย น่าจะได้กินอีกนะครับยาวๆเลยนะครับ นี่แหละครับถ้าเฮานะครับมีน้ำมีหยังนะครับสิ่งที่ตามมาคือแหล่งอาหารที่ยั่งยืนเด้อพี่น้องเด้อ หมุนเวียนปัดเปลี่ยนกันไปนะครับในบ่อนี่ก็จะเลี้ยงหลายอย่างนะครับมีจอกแดงญี่ปุ่น มีหอยขมยักษ์รัตนะนะครับแล้วก็มีปลาซิวปลาห่วยต่างๆเด้อครับเด้อเป็นแหล่งอาหารที่ นะครับบ่าวสลามมองว่านะครับ เป็นเรื่องที่ นะครับ อ่า น่าสนใจดีเด้อครับพี่น้องครับอ่า